หมู่บ้าน ร่มโพไทยครับ โอ้ ข้างล่างนี่เป็น เวิ้งว้างแล้วครับ ตรงนี้โอ้โหครับ เนี่ย มีสวนชาวบ้านอยู่ตรงโน้นนะ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนอะโวคาโดครับ เนี่ยต้นอะโวคาโด ก็ยังปลูกได้นะข้างล่างเขาก็ปลูกเป็น เนี่ยฮะ ยางพาราครับมี นู่นลงไปก็เป็นเหวลึกเลยฮะตรงนั้น น่าเที่ยวครับอากาศปีนี้ หนาวก็ไม่น่าจะหนาวเท่าไหร่อะ วิวสวยมากเลย ปีนี้ไม่ค่อยเห็นสตรอเบอรี่ออกครับ อากาศมันไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ครับปีนี้ กิ่งลงไปนี่ไม่ต้องสืบแล้วครับเนี่ยนู่นนะก้นเหวนู่นแล้วครับนู่นนะ อำเภอ เทิงครับเขต ตำบลตับเต่า อำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายครับ เส้นทางที่จะเดินทางสู่ภูชี้ฟ้าครับ ข้างบนก็จะมี ข้าวไร่ครับนู่น ชาวเขาก็ปลูก ข้าว สวนสตรอเบอรี่มีปะปายครับ ราคาตอนนี้ก็ตกกิโลละ200ถึง300 บาทครับแล้วแต่ขนาดนะ นี่เราจะไปเที่ยว ภูชี้ฟ้ากัน วันนี้มากินก๋วยเตี๋ยวเชิงดอยกันครับวันนี้ ชามก๋วยเตี๋ยวเราอยู่นี่ฮะ ล่างก็จะเป็นเวิ้งว้างครับนู่นนะหมู่บ้าน เป็นอ่างกระทะเลยข้างล่าง รอบๆนี้ก็จะเป็น เต็นท์กลางเต็นท์ครับเนี่ย เห็นตรงนี้มีอ่าง อาบน้ำนะครับ ดูลมชมดาวอาบไปด้วย ดูไปด้วย
นี่นะ อ้าวมีกุชชี่ด้วยเหรอ
บรรยากาศสุดยอด Amazing
เจอเนื้อค
เป็น ภูชี้ฟ้าครับตรงนี้ มีบ้านพัก ตากอากาศครับมันหยุดยาวสำหรับคนที่ อยู่พื้นราบครับอยากจะมาเที่ยว ชมเดือนชมดาว ชมทิวทัศน์ นี่ก็ ช่วง ปีใหม่ครับหยุด 4-5 วันก็มาเที่ยวกันนะ มีบ้านพักหลังละ 2-3 พันครับ นอนได้ 3-4 คนรวมอาหารเช้าด้วย จุดชมวิว ครับ ก็ยังไม่ถึงภูชี้ฟ้าครับอีกประมาณ 4-5 กิโลครับ อันนี้ก็ ข้างล่างก็เป็นสวนยางครับ ข้างทางก็มีตลาดครับ
น้องไปหาตั้ง
มีสตรอเบอรี่ขายด้วยฮะ นี่ฮะเก็บมาจากสวนใหม่ๆเลย กล่องเท่าไหร่เอ่ย
นี่กล่อง200ค่ะ
นี่เท่าไหร่
ไซส์นี้ 200อันนี้150
เอาตัวนี้ นะ
แดงๆอ่ะอยากได้
แม่ค้าก็แก้มแดงเลยครับ <laughs> ตรงนี้เก็บตรงไหนฮะนี่สวนอยู่ตรงไหนฮะเนี่ย
สวนอยู่ผาตั้งค่ะ
โอ้ ไปเที่ยวสวนได้ไหม
เที่ยวได้ค่ะ ถ้าโควิดจะขึ้นได้
เหรอ เหรออ๋อครับเดี๋ยวซื้อ น่ากินนะ วันนี้ไม่ไปเที่ยวงาน
ยังเลยค่ะ
ฮะ
ยังไม่ได้ไปเลย
ต้องไปโยนห่วงใช่ไหมโยนอย่างเงี้ยเมื่อกี้เขาได้คู่กันไปเยอะเลยนะ
ยังไม่
<laughs> ฮะ
ยังไม่มีเวลาไปเลยค่ะ
เหรอนี่ขายนี่เสร็จก็ไปนะ
ไม่
เมื่อกี้ไปผ่านมาโอ้โหเขาหาคู่กันนะโยนเขาเรียกอะไรเขาโยนอะไร โยนช่วงใช่ไหมเออ โยนช่วง ครับ เป็นสวนสตรอเบอรี่ครับนี่ฮะโอ้โหสตรอเบอรี่ กำลังออกลูกเลยฮะ น้องน้องน้องฮัลโหลสวัสดีครับ <laughs> สบายดีไหม Happy New Year <laughs> น้ำนี่ สุดยอดมากครับน้ำที่นี่ไม่มี แห้งแล้งเรื่องน้ำครับน้ำฟรี นี่ฮะ อันนี้เอาเสื้อผ้ามาแจกเด็กๆด้วยครับวันนี้ เสื้อผ้ามือสองครับมาแจกเด็กๆอ่ะ นี่ฮะเด็ก
ลองเตดูสิ เดี๋ยวเราเต
ๆชอบใจ <laughs> มีก็มาบริจาคครับ ปีนี้ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่อ่ะเด็กๆชอบเลยนะ
เดี๋ยวเราขอกระสอบไปใส่ก่อน
<laughs>
ใส่ของต่อ
สวนสตรอเบอรี่ครับนี่ครับโอ้โห สุดลูกหูลูกตา สดๆเลย เขาเรียกอะไรนะ สวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยอะเนี่ยสตรอเบอรี่ ปลูกข้างทางครับ สนนราคาก็ตั้งแต่กล่องละกิโลละ200-300 บาทนะ <laughs> ครับ สตรอเบอรี่ พันธุ์พระราชทานครับไม่เปรี้ยวครับออกเปรี้ยวๆหวานๆนะ ไม่ถึงกับเปรี้ยวเยอะครับพันธุ์นี้เคยเอาไปปลูกครับ ดีอย่างครับสตรอเบอรี่มันไม่มีวัชพืชไม่มีศัตรูพืชครับ มันเป็นพืช ที่แบบชอบน้ำครับ ยิ่งใส่น้ำเยอะก็เขาจะชอบครับอากาศ บริเวณสูงๆอย่างนี้ครับ นี่ครับ เช้าต้องรีบขึ้นมาแต่เช้าครับไม่งั้นนกเอาไปกินหมดแล้วเนี่ยสตรอเบอรี่ ข้างล่างนั่นก็ ทั้งนั้นเลยครับเนี่ย พืชที่ชอบความสูงครับสตรอเบอรี่ นี่เป็น ตำบลตับเต่าครับอำเภอ เทิงจังหวัดเชียงรายครับ พี่น้องชาวชนเผ่าม้งมาอยู่ตรงนี้ นี่โอกาสมาแจก เสื้อผ้าเด็กๆชาวเขากันครับ เป็นไงบ้างถูกใจกันไหม
ถูกใจ
<laughs> ลำไหมลำไหม อันนี้เป็นเผ่าอะไรครับเผ่าม้งเหรอ
ค่ะผม
เผ่าม้งนะ ปีนี้มันไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะใช่ไหม
ค่ะทีนี้ไม่ค่อย
เออมันน่าจะ แค่นี้แหละไม่น่าจะหนาวกว่านี้แหละใช่ไหม อืมทุกปีนี่โอ้โหหนาวตอนตื่นเช้ามามีหมอกไหม หมอกลงเยอะไหมไม่มี
โอ้
เด็ก
เด็กๆครับ ข้างบนนี่ก็มี คลื่นโทรศัพท์อยู่ครับเนาะเด็กๆเขาก็เล่นดู YouTube กันครับ น้ำท่าก็ไม่ต้องห่วงครับที่นี่ จะมีลำบากก็น้ำแข็งก็ <laughs> ต้องขนมาจากพื้นราบนู่นนะครับ น้ำ นี่น้ำเอามาจากไหนครับเนี่ยน้ำต่อมาจากดอยนะกะ โอ้ สบายมากเลยนะน้ำตรงนี้นะ ไม่มีแต่คะ <laughs> อย่างอื่นนะน้ำแข็งนะน้ำแข็งต้องเอามาจากข้างล่างนะ น้ำแข็งแพงไหมที่นี่ <laughs> จริงๆเนี่ยมันมาจากไกลนะมาจากพื้นราบนู่นนะ ที่บ้านมีกรงขายนะไปซื้อนะ กรงแมวกรงหมา เห็นเขาไปซื้อกันเยอะเนี่ยครับ นี่ฮะ พี่เขาบอกน้ำใช้นี่ไม่นั่นนะครับ ไหลกันจกจักเลยฮะ แพงก็น้ำแข็งนะครับเพราะต้องเอาขึ้นมาจากอำเภอเทิงนะครับระยะทางก็ 40-50 โลครับ อันนี้อยู่ที่ดอยผาตั้งครับ ดอยผาตั้ง ที่ลานจอดรถเขา นี้เป็นโครงการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ 2567 ครับ นี่พามาดู ต้น ซากุระเลยไหม <laughs> ที่นี่ดอยผาตั้งครับโอ้โห อันนี้พญาเสือโคร่งใช่ไหมครับเนี่ย <laughs> เนี่ยมันสวยมากเลยอะ กำลังดอก
เพิ่งมีบานต้นเดียวดียังมีบานอยู่
นะมันเป็นต้นพญาเสือโคร่งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นนางพญาเสือโคร่งค่ะ โอ้ทำไมสวยแบบนี้
จุด เช็คอินครับ อำเภอเวียงแก่นนะจังหวัดเชียงราย มีมาสคอต เป็น ไทยลื้อครับเนี่ย ไม่ใช่ไทยมงละไทยลื้อนี่ ชนเผ่านะ หลายชนเผ่าครับ อันนี้ถ้าจะเป็นมงครับเนี่ย <laughs> เบื้องว่าง กลางหุบเขาครับเนี่ย เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดู จุด ชมวิวของดอยผาตั้งครับข้างบนเขาจะมีต้นไม้ ทางเขตหนาวครับมีต้น เมเปิลนะข้างบน นี่ดูต้นพญาเสือโคร่งไปพลางๆครับนี่ บรรยากาศห้องน้ำครับ นี่อ่างล้างมือเขาอยู่ตรง จุดชมวิวพอดีครับล้างตรงนี้ก็ข้างล่างก็เป็นเหวแล้วกันนะครับ <laughs> ล้าง ไปด้วยปล่อยอารมณ์ไปด้วย มีผลไม้ ตามฤดูกาลครับ นี่บัวหิมะ โลละ35 บาท3 โล 100ครับ หวานๆนะครับเนี่ยขุดมาใหม่ๆเลย ฮะ อะโวคาโดนะครับอะโวคาโด พันเฮชกิโล80นี่ พี่เขาชิลมากเลยขายไปด้วยเซลฟี่ไปด้วย <laughs> อะ
ขอตังค์หน่อย
อะโวคาโด
ขอตังค์ซื้อนม เอาตังค์มากัน ชิมได้เลยค่ะจะไปซื้อ
พิงเคอร์ตันโลละ50 บาท โล35ครับ
คนลูกขายหมดแล้วขาย
มีแก้เบาหวานครับเนี่ยกินเยอะก็ไม่ดีครับไอ้บัวหิมะนี่ครับน้ำตาลขึ้นซะงั้นนะ <laughs> นี่ลูกอะไรครับเนี่ย
อันนี้มะนาวหวาน
เหรอโอ้มะนาวลูกใหญ่เนาะ เผือกด้วยครับมีเผือกด้วย
เชียงยิงมะนาวหวานนะ
เหรอ ค้าขายไก่ปิ้ง ไก่ย่างมาละ10ครับนี่ฮะที่ลานจอดรถดอยผาตั้งครับ ฝรั่งเขาก็มาเที่ยวกันฮะ มีไวน์ด้วยครับไวน์ฝาด ขวดละ200มีผลไม้จากเมืองจีนครับ ไวน์ มังคุดครับมังคุด ไวน์มังคุด ส้มสายน้ำผึ้งโลละ50 ขายขวดสวยมากเลยนะ ขวดเท่าไหร่ครับเนี่ยขาย
มีขวด100 200แล้วก็350
เดี๋ยวกลับมาซื้อขึ้นไปข้างบนกัน
ชิมรสชาติได้ค่ะรสชาติไม่เหมือน
มันรสฝาดใช่ไหม
ค่ะมันมีไวน์หวานแล้วก็
ครับ ไวน์มังคุดไวน์ องุ่น
ไวน์องุ่นไวน์ลิ้นจี่
มีหลายแบรนด์ครับเดี๋ยวได้ลงมาซื้อฮะ อาหารจาก ขนมจากเมืองจีนครับมาถึงนี่เลย โล35ครับ มีแก้เบาหวานครับเนี่ยกินเยอะก็ไม่ดีครับไอ้บัวหิมะนี่ครับน้ำตาลขึ้นซะงั้นนะ <laughs> นี่ลูกอะไรครับเนี่ย
อันนี้มะนาวหวาน
เหรอโอ้มะนาวลูกใหญ่เนาะ เผือกด้วยครับมีเผือกด้วย
เชียงยิงมะนาวหวานนะ
เหรอ ค้าขายไก่ปิ้ง ไก่ย่างมาละ10นะนี่ฮะที่ลานจอดรถดอยผาตั้งครับ ฝรั่งเขาก็มาเที่ยวกันครับ มีไวน์ด้วยครับไวน์ฝาด ขวดละ200มีผลไม้จากเมืองจีนครับ ไวน์ มังคุดครับมังคุด ไวน์มังคุด ส้มสายน้ำผึ้งโลละ50ขายขวดสวยมากเลยนะ ขวดเท่าไหร่ครับเนี่ยขาย
มีขวด100 200แล้วก็350
เดี๋ยวกลับมาซื้อขึ้นไปข้างบนกัน
ชิมรสชาติได้ค่ะรสชาติไม่เหมือน
มันรสฝาดใช่ไหม
ค่ะมันมีไวน์หวานแล้วก็
ครับ ไวน์มังคุดไวน์ องุ่น
ไวน์องุ่นไวน์ลิ้นจี่
มีหลายแบรนด์ครับเดี๋ยวได้ลงมาซื้อฮะ อาหารจาก ขนมจากเมืองจีนครับมาถึงนี่เลย ขึ้นไป ผาป่องผาบ่อง ประตูแห่ง ขุนเขาครับ ตำบลปออำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายครับ ตรงนี้จะเป็นแลนด์มาร์กอีกที่หนึ่งของผา ตั้งครับ มีจุด เช็คอิน ถ่ายรูปทะลุไปฝั่ง ไหนตอนไหนแล้วครับเนี่ย มาเมื่อ 5-6 ปีที่แล้วครับ ข้างบนจะมีขี่ม้าด้วยครับข้างบน
ลงเลย ไม่ลงเดี๋ยวเราขึ้น
นี้จะมีบริการ ขี่ม้าไปถึงไหนครับเนี่ยขี่ม้านี่ครับ
นี่ค่ะมี
อะไร
ตามเนี้ย
อ๋อนี่ครับ เนิน103โอ้ไปกลับ150 บาท350นะ ข้างบนมีอะไรเอ่ย <laughs> มีบริการขี่ม้าไป ผาตั้งครับ ต้นไม้นี่ครับต้นเมเปิลนะ แถบนี้จะเป็น เนี่ยครับต้นเมเปิล เราไม่รู้ว่าพันธุ์ไหนอะ ไม่ต้องไปถึง แคนาดาครับอยู่เมืองไทยก็มีครับเมเปิลนะ อันนี้จะเป็นต้นท้อ ไปดู ข้ามฝั่งนู้นจะเป็นสปป.ลาวครับนะครับ เป็นดอยผาตั้งครับ ส่วนหนึ่งของดอยผาหม่น เป็นภูเขาของทิวเขาหลวงพระบางซึ่งกั้นอาณาเขตไทยกับ ลาวแทนแม่น้ำโขง ที่แยกตัวไหลไป ดินแดนลาว อดีตเคยเป็นส่วนหนึ่งของกองพล93ครับ ซึ่งอพยพ เข้ามาตั้งถิ่นฐานอยู่บริเวณนี้ครับ ในช่วงเดือนมกราคมมีนาคม ดอกพญาเสือโคร่งซากุระและดอกเสี้ยวจะบานสะพรั่ง ทั่วแนวเขางดงามมาก ครับ ไปดู นะครับมีศาลา สไตล์ไชน่า ครับ อนุสาวรีย์ นายพลหลี General Lee Memorial Pavilion เทือกเขาแดนสล่าง มีทั้งภาษาจีนก็มีฮะนี่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มันจะเดินไปแล้วก็มีทางลงแล้วขึ้น
นายพล หลีเหวินฮ่วน
แล้วที่พักอยู่ตรงไหน
ยังเดี๋ยวต้องไปอีก
ฝั่งโน้นนะเป็นโขดหินนะ โอ้ อย่าหลงตกไปเลยครับตรงนี้โอ้โหนี่ครับ เป็นเวิ้งว้างครับฝั่งนู้นจะเป็นสปป.ลาวครับ เป็นที่ราบ เห็นแม่น้ำโขงครับกั้นระหว่าง ชายแดนไทยกับลาวครับนู่นฮะ เห็นอยู่ลิบๆแม่น้ำโขงยาวไปถึงเชียงของนู่นนะครับสปป.ลาวครับฝั่งนู้น เทือกเขาสลับซับซ้อนมากครับ นักท่องเที่ยวก็วันนี้เป็นวัน ที่30ครับ มาจากกรุงเทพครับมาเที่ยวกันฮะตรงนี้เราจะขึ้นไปที่เนิน102เนิน103ครับ วัดกันแล้วครับวันนี้ <laughs> กำลังขาใครดีก็ถือว่าโอเควันนี้ <laughs> นี่รูอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ไปไหว้พระกันนะ เป็น ป้ายเชิญชวนร่วมทำบุญครับมุงหลังคากุฏิ ไหว้พระกันครับ ยายบริการขี่ม้าครับยายไปถึงไหนครับเนี่ย
ไปถึง1 ต่อ 2 1 องศาค่ะ
เหรอ
ค่ะ
ค่าบริการเท่าไหร่ครับ
ก็1 องศานี่ไปจาก350ค่ะ
โอ้
แต่1 ต่อ 2นี่ไปจาก200ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ได้วันนี้ได้กี่คนแล้ว
วันนี้ก็ได้สี่คนแล้วค่ะ
โอ้ได้4 คนแล้ว
ค่ะ ไปได้สี่เที่ยวแล้วค่ะ
นะ อยู่ไหนครับบ้านอยู่ใกล้นี่เหรอ
อยู่ที่เที่ยวแถวๆนี้ค่ะ
อ๋อครับอยู่ทำมันอย่างนี้กี่ปีแล้วฮะเนี่ย
หมู่บ้านนี้ค่ะ ตอน10 กว่าปีแล้วค่ะ
เหรอ พออยู่ได้นะช่วงนี้คนเยอะนะ
ค่ะ ค่ะ
เออครับ <laughs>
ชื่ออะไร อาเปาค่ะ
อาเปาครับนี่อาเปานี่ชื่ออะไรนี่มี
เปาค่ะ
นี่อาเปาเหรอ
ค่ะ
โอ้ม้าชื่ออาเปาด้วยครับ <laughs> แล้วยายชื่ออะไร
ยายนิกานิกาค่ะ
กันนิกาเหรอชื่อเพราะนะ <laughs> ขอบคุณมากครับยาย <laughs> ยายกันนิกา คุณแม่ค้าเขาจะให้เราชิมไวน์
ตรงไหน
รสอะไรเอ่ย
กรอบด้านหน้านะคะ
ครับ
สตรอเบอรี่อบกรอบเท่าไหร่ ถุงละ100ค่ะ อ๋อมี
อืม
หยิบมา
ต้องดมดมก่อนนะดมดม
อ๋อคนนี้พี่อันนี้น้อง
<laughs> ครับ
พี่น้องกันเหรอ แท้ๆเลยเหรอ อย่างนี้ได้จุดใหม่ดูพร้อมลงเลยแค่นี้เดี๋ยวใครอยู่บ้างวะ
มันออกหวานครับ
หวานไปไหมคะตัวนี้
ให้พี่ตรงลงเลย
หวานหวาน ปาดปาดมีไหม
มีค่ะ
ตำบลชุ่มหมู่
เอาไหนห่อเมื่อกี้ไปไหนอะ
7 ลงเลย
รวมเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
มังคุด ขวดมังคุดนะ ครับค้าเขาเติมให้เรา
ไอ้เบิร์ดของมึงกี่ขวดอะไรนั่นน่ะ
อืม นี่
นี่องุ่น
นี่องุ่นครับ
ไม่รู้4 5 6 7
อะไรวะ
4 5 6 7
ของพี่ 6 ขวด
อืม
มีตังค์ซื้อ
บ้านม่วงชุม
โอเคอยู่ครับ เอาขวดเนี่ยครับ
ก็ไปนู่นไง
เมื่อกี้มังคุดเหรอ
ไป ที่ร้าน
เชอรี่ดอย พี่ชอบไหมคะรสชาติ
เนี่ย ฮะ
ขวดนี้300ค่ะ
เหรอ
เอาขวดละ100นั่นนะ เอาขวดละ100ก็พอ
<laughs> อ่ะเอาลองขวดเดียวก็พอเอาขวดละ 100 อ่ะ
เอาขวดละ 100 เนี่ย ขวดละ100นะ
อ่า
น่าขอเข้าขวด พี่เปิดเหรอ เข้ากล้องอะไรนะคะ
นี่พูดภาษาอะไรกันครับเนี่ย
ภาษาจีนยูนาน
ภาษาจีนเหรอยูนานนะ
ทำไมไม่เต็มขวดไวน์ เป็น <laughs>
ทำไมไวน์ไม่เต็มขวด
อันนี้คืออันชิมค่ะพี่
อืม
แล้วไม่มีจุกอย่างนี้ให้เหรอ
เดี๋ยว